คุณเคยเก็บเงินเท่าไหร่ก็ไม่เคยพอใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะช่องศาสตร์แห่งการเงินการลงทุน วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องการบริหารเงินกันค่ะ คนทั่วไปเก็บเงินไว้ใช้ชั่วคราวแต่คนรวยเก็บเงินไว้ใช้เพื่อมีอำนาจในการใช้เงินนี้แหละที่ทำให้ช่องว่างระหว่างคนรวยกับคนทั่วไป คุณกำลังเก็บเงินในบัญชีเดียวที่คุณใช้จ่ายหรือเปล่าใช่แต่ถ้าคุณทำแบบนั้นคุณเก็บเงินในบัญชีเดียวที่เอาไว้ใช้จ่าย ไปวันๆหรือค่าใช้จ่ายชีวิตประจำวัน ต่อให้คุณมีเงินเป็นหลักแสนความรู้สึกของคุณก็เหมือนไม่ปลอดภัยอยู่ดี เพราะคุณจะบอกตัวเองว่าเหลือเท่าไหร่แล้วค่อยเก็บแต่คนรวยเขาจะเก็บก่อนใช้คุณเห็นความแตกต่างไหมคะ หรือเขาจะไม่เก็บเงินในที่เดียวกันกับที่เขาใช้จ่ายเพราะเขารู้ว่าเงินจะไหลไปตามพฤติกรรมของเราถูกควบคุมโดยสภาพแวดล้อมบัญชีที่ใช้จ่ายทุกวันเท่ากับสภาพแวดล้อมที่เงินไหลออก บัญชีที่ไม่แตะเลย เท่ากับพลังงานที่สะสมแค่คุณแยกบัญชีภายในของคุณก็จะเริ่มเปลี่ยนลองคิดถึงคนที่เก็บเงินได้หลักล้านคุณลองคิดภาพดูว่าเขาใช้วิธีแบบไหนคิดว่าเขานั่งคำนวณรายจ่ายทุกวันไหมหรือตั้งเป้าหมายการเงินที่ชัดเจนไม่เสมอไปสิ่งแรกที่เขาทำคือจัดบัญชีให้ต่างจากคนทั่วไป บัญชีสำหรับใช้จ่ายบัญชีสำหรับเก็บสะสมบัญชีสำหรับลงทุนบัญชีสำหรับสำรองยามฉุกเฉินและบัญชีสำหรับความสุข และบัญชีเงินสด ถึงเขาจะมีเงินเงินเดือนหนึ่งหมื่นเดียวแต่เขาก็คิดในแบบคนรวยตั้งแต่ตอนนั้นความลับก็คือคนรวยไม่ได้เก็บเงินเพื่ออยากมีเงินเยอะแต่เขาเก็บเงินเพื่อเขาอยากมีอิสรภาพ ทางการเงิน พลังการตัดสินใจคนที่ไม่มีเงินเลยเท่ากับคนที่ยอมทุกสถานการณ์คนที่มีเงินสำรองเท่ากับคนที่กล้าเลือกคนที่มีเงินเย็นเท่ากับคนที่ไม่ต้องรีบขายตัวเองเมื่อคุณมีเงินในบัญชีพอคุณจะกล้าพูดคำว่าไม่สิ่งที่ไม่ใช่และคำว่าใช่ของคุณจะมีพลังขึ้นหลายเท่าแต่คนส่วนใหญ่จะเริ่มเก็บเงินต่อเมื่อตัวเองรู้สึกกลัว กลัวตกงานกลัวป่วยกลัวไม่มีเงินตอนแก่กลัวอนาคตคนเคยรู้สึกแบบนี้หรือเปล่าเพราะแบบนี้ไงเงินของคุณถึงไม่มีพลังเพราะมันเป็นเงินสะสมมาจากพลังของการกลัวแล้วคนรวยเขาเก็บเงินด้วยพลังอะไรคำตอบก็คือพลังของเจตนารมณ์พลังหรือของการเติบโต เก็บเพื่อเป็นอิสระ อิสรภาพ หรือมีอำนาจในการลงทุนทำธุรกิจ และเก็บเพราะตัวเองเพื่อสิ่งที่ตัวเองเชื่อ เก็บเพื่อรอจังหวะใหญ่ ไม่ได้เก็บไว้รอวันฝนตกแต่เก็บไว้เพื่อรอวันเอาไว้ เป็นเมล็ดปลูกให้มันโต คุณจะเห็นคนรวยบางคนใช้ชีวิตธรรมดาไปขับรถเก่ามีพอร์ตทรัพย์สินมีค่าหลายร้อยล้านเขาไม่สนใจว่าคนอื่นจะรู้รวยหรือจนแต่เขาสนใจว่าเขามั่งคั่งมากแค่ไหน ตัวเขาก็จะยืนอย่างมั่นคงได้โดยที่ไม่เดือดร้อนเรื่องเงินอีกเลย คุณอยากเป็นคนรวยแบบไหนรวยแบบชั่วคราวหรือกลับมาเริ่มใหม่แบบทุกปีรวยแบบเงียบๆแต่มั่นคงคำตอบมันอยู่ที่วิธีเก็บเงินของคุณวันนี้ตอนนี้คุณมีบัญชีที่ห้ามแตะเด็ดขาดหรือยังคุณมีบัญชีที่สะสมเพื่ออนาคตหรือยังหรือคุณยังใช้บัญชีเดียวกับบัญชีที่จ่ายค่าข้าวเย็นเมื่อวานไม่ว่าคุณจะหาเงินได้เท่าไหร่คุณไม่มีวันรวยได้เลยถ้าคุณไม่เปลี่ยนตัวเองในวันนี้ วิธีเก็บเงินและความลับของการเก็บเงิน ถ้าคุณเอาเงินไปรวมกับบัญชีที่คุณซื้อของ คุณก็จะบอกตัวเองว่า ไม่ต้องหาเงินเพิ่มก็ได้เพราะเดี๋ยวก็หายหมดแต่ถ้าคุณมีบัญชีที่ซ่อนไว้บัญชีที่คุณให้ค่าบัญชีที่คุณไม่แตะเลยค่ะเรามารู้จักกันเลยบัญชีที่หนึ่งคือรายรับรายจ่ายบัญชีที่สองเอาไว้ใช้เมื่อยามจำเป็นดื่มบัญชีฉุกเฉินบัญชีที่สามแบ่งออกมาเพื่อลงทุน บัญชีที่สี่แบ่งออกมา ไว้ใช้โดยที่ไม่รู้สึกผิด วันบัญชีที่ห้าแบ่งออกมาใช้ให้ตัวเองมีความสุขไม่ว่าจะเป็นการเสริมสวยการศัลยกรรมหรือทำอะไรก็แล้วแต่ที่คุณอยากทำทำให้คุณมีความสุขขึ้นจะอยู่ในบัญชีนี้บัญชีที่หกแบ่งออกมาเอาไว้ซื้อบ้านซื้อรถซื้ออะไรก็ได้ที่คุณต้องการเพราะอำนาจของเงินสด ช่วยคุณได้ถ้าบ้านลดลดราคา แต่ตอนแรกที่คุณเก็บคุณอาจจะดูผลลัพธ์หรือแค่คิดก็เหนื่อยแล้วแต่คุณรู้ไหมความรู้สึกครั้งแรกถ้าคุณเก็บได้ครั้งแรกไม่ว่าจะเป็น ยี่สิบ สามสิบ หรือ หนึ่งร้อย บาท มันจะสร้างให้คุณมีความมั่นใจหรือสร้างให้คุณมีพลังในการเก็บเพื่อไปทำในสิ่งที่คุณต้องการเพราะความรู้สึกไม่ว่าเงินน้อยหรือเงินมาก มันจะทำให้คุณภูมิใจในก้าวแรกเสมอ เพราะมันไม่ใช่เรื่องของการลงทุนอย่างเดียวมันคือนิสัยที่เราทำมันในทุกๆวันให้กลายเป็นนิสัย เพราะนิสัยที่ดี มันจะเปลี่ยนให้คุณเป็นคนที่สำเร็จได้ ไม่จำเป็นว่าคุณจะเริ่มเท่าไหร่เพราะ พฤติกรรม การทำซ้ำๆมันจะทำให้คุณทำต่อไปในทุกๆวัน จนกลายเป็นนิสัย มาถึงท้ายของรายการเราหวังไว้เป็นอย่างยิ่งว่าคุณจะเก่งเรื่องการบริหารเงินและการลงทุนเพราะสิ่งที่เราทำมาเราอยากเห็นคนเก่งขึ้นในทุกๆวันและมีความอดทนมากขึ้นในทุกๆวันเช่นกันหากคนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกด subscribe เราจะทำคลิปดีๆแบบนี้มาให้คุณได้ฟังอีกขอบคุณค่ะ